ขอกราบสวัสดีของชาวไทยชาว YouTube ทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับใครอยู่กับวัซซ่าทีวีกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ครับผมผมได้ทำการซื้อแพ็คของเล็กเออแพ็คอะไรวะเออขอเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับผม แหม เฮ้ยไม่ใช่สิเออจะเปลี่ยนชื่อทำไมภาษาอ่ะ นะครับผมโอเค คือเมื่อวานนี้ก็ หลายคนก็คงจะสงสัยนะครับผมว่าทำไมกูอัปเดตแล้วมันถึงไม่ได้ก็มัน หน้าผม ดี แอล ยัง ยังทำตัวเกมไม่เสร็จนะครับผมผมขอย้ำเลยเลยมันล็อกอินกับเฟซแล้วมันก็จะบอกว่าคุณต้องให้อัปเดตใช่ไหมครับแล้วเข้าไปมันก็จะเสือกว่า มันอัปเดตแล้วมันจะจะอัพอะไรใช่ไหม มันก็ ผมก็เพิ่งมาอัปเดต ใหม่อีกครั้งหนึ่งตอนประมาณตีสองกว่าๆนะครับผม อ่ะโอเคไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมากนะครับผม นี่แพ็กโชคดีนะครับผม ดี แอล ได้ทำการเปลี่ยนระบบใหม่หมดเลยนะครับผม ซึ่งเป็นอะไรที่ดีอยู่นะครับผมดีอยู่ดีมากๆเลยนะครับผม อย่างเช่นพวกกล่องพวกนี้นะครับผมนี่เราซื้อแล้วเราก็จะเห็นเป็นสภาพอย่างนี้นะครับผม ไม่เป็นอะไรที่ดีนะครับผมดีดีสุดๆเลยนะครับผม นี่ ดีนะครับผมดีดีดีเพราะว่ามันจะได้รู้นะครับผมว่าของตัวไหนเราซื้อเรายังขาดนะครับผม คือเขาคือ ดี แอล ทำ <coughs> แบบนี้ขึ้นมาแสดงว่า มันต้องแยกขายนะครับผมของทุกอย่างนะครับผมที่ผมคิดไว้ <coughs> โอเคไม่ต้องพูดว่ามันทำเพลงมากนะครับผมโอเคเราจะไปดูที่ status ของปืนนะครับผมอ้าวเข้าผิด ครับผม status ของปืนนะครับผมความเสียหายสามขีดระยะสองความแม่นยำสองและความคล่องตัวนี่คือถ้าผมจะให้พูดตรงๆนะผมมันไม่ใช่ไรเฟิลนะผมมันเป็นปืนกลมือนะผมแต่ว่ามัน คือมันจะมีรายละเอียดอีกอย่างนึงนะผมคือ เพิ่มความเสียหายนะผมถ้าเราเอ้ยเพิ่มความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมอยู่ใน ช่วงเวลาสั้นๆนะเหมือนเหมือนที่เราโดนสตันแมนนั่นนะครับผม คล้ายๆเอ่อคล้ายเสื้อสตันแมนเอ้ยบอดี้เออ หลังจากยิงหัวนะครับผมคือหลังจากยิงหัวเสร็จนะครับผมโอเค ไม่ต้องพูดพร่ำทำเองนะครับผมเราจะมารีวิว เอ่อสองปืนนะครับผมนั่นก็คือ minigun ด้วยนะครับผม โอเค พูดฟังทำเพลงมาก อ่ะไหนไปดูด่านใหม่ซิด่านเอาเยอะแข็งครับผมขอเพิ่มความมันนิดเดียว เพิ่มแค่สีสัน โอเคครับผม นี่ นะครับผม เอ่อ ใน magazine มี ยี่สิบห้า นัดนะผม นี่ ก็ลั่น ก็เหมือนปืนกลมือนะครับผม นี่ เดี๋ยวผมจะพยายามยิงหัวให้ดู ให้ดูนะครับผม ยิงหัว ขอหัว ขอหัวลูกพ่อ หัว ไม่โดนหัว นะครับผม คือมันบางครั้งก็จะโดนหัวนะครับผม ปืนนี้มีน้ำหนักเบานะครับผม แล้วก็จะยิงไกลได้ไหม เดี๋ยวถอย ยังถึงอยู่นะครับผม เดี๋ยวขอเอาตัวที่มันไกลๆ เดี๋ยวเดี๋ยว ออกไปเลยไป เอาไกลๆนะผม เอาประมาณนู้นน่ะ ถึงไหม เอ้ย เดินตามมาทำไม ยังถึงนะผม ประมาณนู้นก็ประมาณสามขีดนะผม เดี๋ยวทำหลอกๆอีกแล้ว นะผม นั่นแหละ ประมาณนู้นน่ะ อืม ถึงพอดีนะผม เนี่ย เห็นไหม ประมาณนู้นนะผม ก็จะเชิงกลางๆนะผม โอเค อยู่ไหนวะ ก็ขอ ขอยิงหัวหน่อย ยิงหัว เฮ้ย ยิงหัว เนี่ยครับผม นี่มันจะขึ้นอย่างนี้ damage ก็จะขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผม อืม เอาไป มีโอกาสน้อยนะผมที่โดนหัวเนี่ย มีโอกาสน้อยมาก ที่จะโดนหัวชุดนี้ แล้วก็อีกอย่างนึงนะผมมีสามสัปดาห์คือเอาปืน <laughs> เดี๋ยวผมจะ บางคนก็ จะสงสัยนะว่าไอ้ปืนนั้นมันเป็นปืนอะไรนะ <laughs> บางคนก็อาจจะรู้แล้วนะผม ก็มันเป็นประเภทปืนบอมนะผม ของรางวัลสัปดาห์สุดท้ายนะผม เนี่ยครับผม ตัวปืนแรงนะผม ค่อนข้างที่จะโอเคนะผม ถึง damage จะสามขีดแต่ว่า เออ ลืมบอกนะผม มา ออกก่อน ลืมบอกส่วนหัว เออ ลืมได้ยังไง คือส่วนหัวนะครับผม จะ คุณจะได้รับ boost เอ่อ อะไรวะ ความเร็วในการ reload เอ่อ สั้นๆ เมื่อยิงหัวในระยะไกลนะผม คือ อันจริงๆ คือปืนไหนก็ได้นะผม ที่ยิงหัว นะครับผม ยิงหัว แล้วก็จะ reload ไวนะครับผม โอเค แล้วตัวที่สองนี่มันต้อง เอ่อ ใช้ เอ่อ แจ็คเก็ตนะผม ใช่ไหม อ๋อ มันเป็นสำหรับการฆ่านะผม ฆ่า เอ่อ คือฆ่าสามตัวนะผม จะได้รับการรักษานะผม ก็ถือว่าดีอยู่ แต่ว่ามัน จะฆ่าสามตัวพร้อมกันได้ หรือยังไงก็ไม่รู้นะผม โอเค แล้วก็ ตัวสุดท้ายนี่มันบอกว่าได้บูทป้องกันสั้นๆ ต่ออาวุธใดๆเมื่อคุณได้ เอ่อ ฆ่าสองตัวในคราวเดียวโดยการใช้แจ็คเก็ตนะผม ส่วนขานี่ก็ถือว่าดีนะผม ก็คือหัวตัวขานี่ดี ค่อนข้างจะดีนะผม ตัวปืนก็ดีเหมือนกัน โอเค แล้วก็ตัวที่สองนะผมจะไม่บวกชุดเอาเป็น minigun แทนก็แล้วกันนะ แต่ผมไม่มีชุดบวกนะผมเหมือนเดดอินเกมเมอร์หรืออะไร เออเหมือนพิตะวันเขานั่นแหละครับ ไม่เหมือน โอเค มาดูอาวุธ เอ่อ minigun มันมันหลายปีแล้วผมมันสิบสองพันสิบห้าแล้วล่ะ มันเป็นของรางวัลใหญ่นะผม โอเค ผมบอกตรงเลยว่าแรงนะผม minigun Magazine มีสองร้อยนะครับผม ยิงเข้าไปครับผม นี่ยิงเข้าไป นี่ครับผมยิงเข้าไปครับผมสองร้อยนี่สาดมันเลยนะผม แต่ราคามันก็อยู่ที่สองร้อยเอ่ออะไรวะสองร้อยเอ่อสองร้อยอ๋อสองสองร้อยสิบบาทนะผมตามจริงมันเป็นสองร้อยสิบบาท แต่มันเป็นสองร้อยเก้าบาทก็ถือว่าดีนะผม เป็นเป็นเลขมงคลนะผมสองร้อยเก้าบาท ถ้าใครไม่รู้เก้าบาทเก้าบาท เอาขึ้นมาทำอะไรก็คือเป็นเลขมงคลนะครับผม โอเค ปืนนี้เราก็เป็นต้อง reload นะเพราะว่า magazine มีสองร้อยนัดก็ถือว่าแรงนะผม อ้าว ลืม <laughs> ลืมให้ดู status ปืนนะผม status ปืนความเสียหายสามนะผม ระยะสอง ความแม่นยำสอง และความคล่องตัวสอง ผมไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้กับเดียวเหมือนกันนะผม คือไอ้เป็นก้านอย่างเงี้ยเลยที่มันหนักถึงสองขีด ผมก็ไม่รู้กับเดียวนะผมแต่ก็ช่างมันนะผม แต่น้ำหนักก็ค่อนข้างจะโอเค ไม่ก็กลางๆนะผม ไม่ก็โอเค โอเค แล้วก็ปืนนกปืนนะผม เอ่อ ผมจะอธิบายนะผม ถ้าปืนทุกปืนเนี่ยไปบวกกับชุดเกราะอะไรวะ ชุดเกราะนี่ครับผม ฮักจู่โจมนะผม มันจะลั่นไวขึ้นนะผม minigun ผมก็ไปลองแล้ว ตายไวกว่าเดิมนะผม โอเค มาดูของรางวัล เอ้ย มาดูสัปดาห์นะครับผม นี่ไง มันบอก คือมันก็มีโอกาส drop ไอตัวทองนะผม ผมก็ นี่ครับผม ตามนี้เลยนะครับผม ถ้าใส่ชุดเหล่านี้ก็จะได้แต้มเพิ่มนะครับผม ผมไม่รู้ว่าเลบาคอนเนี่ยอาจจะได้คูณสี่หรือเปล่านะผม น่าจะนะ โอเค นี่ครับผม ปืนนี่มันจะแจกนะ มันแค่ปืนโจรสลัดนะ แต่ว่ามัน มันจะใช่เหรอครับ <laughs> โอเคครับผม ส่วนชุดนี้ผมก็อาจจะเป็นเป็น อาจจะสิ้นเดือนนั่นแหละครับผม ผมจะมารีวิวนะผมแพ็กใหญ่ผมจะไม่ซื้อนะจ๊ะ แต่ผมอยากได้เลบาคอนมาก แต่ก็ช่างมันนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงคลิปนี้เอาไว้ก่อนนะครับผม ถ้ามีอัปเดตอีเวนต์หน้า หรือจะมาป่วนเดี๋ยวผมก็ยังจะไลฟ์สดไปนะครับผม โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ด้วยนะครับผม และกดฝากกดติดตามด้วยนะครับผม โอเคครับผม บ๊ายบาย see you again ครับ